ใครคะ นี่เหรอ
มี
นี่
อ่ะ
อ้าว
ดง
หืม
ดง
มองอะไรอ่ะ
มี
เดมี่เนาะ
หก
ไหนแล้วฟันเดมี่ยิงฟันที่โอ้ลิ้นลิ้น แล้วฟันน่ะ ไหนดูไหนช่องฟันที่ยิงฟันโอ้โห แล้วจมูกอะคะ นี่มีขี้มูกเปล่า
ไม่มี
ไม่มีหรอ แล้วเหม็นเหม็นไหมเหม็นเหม็นไหม หูเหม็นเปล่าเดมี่หูเหม็นเปล่า นี่หูเดมี่เหม็นเปล่าไหนดมสิ หูเหม็นเปล่าเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เหม็นอ๋อ ใครเนี่ย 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 ฮะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ย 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 ใครเนี่ย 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 เดมี่เหรอ ลิ้นยาวมากเลย ลิ้นยาวมากเลย ฮะ ใครก็ไม่รู้เนี่ยฮะ กับหัวกับหางเนี่ยฮะ ใครเนี่ย ตาโต ขาโต ตาโต ลิ้นยาวลิ้นยาว ใครเนี่ย อ่า ใครเนี่ย ยิงฟันด้วย อย่า เอ้ย
อืม
นี่ เอ้ยใครเนี่ย
ไอ้
นี่เหรอ นี่เหรอฮะ เฮ้ย
มามี่
เดมี่ อันนี้แล้วนี่ใคร
มี่
มี่เหมือนกันเหรอ เดมี่ อ่ะ นี่
นี่